ปลูกเองกินเองนะคะ วันนี้เราจะพามาปลูกผักชีอีกแล้วนะคะ พี่ๆ อืม พี่ๆท่านไหนที่ยังปลูกไม่รอดอีกนะ วันนี้เราก็จะพามาปลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ ปลูกแบบนี้รอดแน่นอน งอกแน่นอนนะคะ อยากให้พี่ๆลองใช้วิธีนี้ดูกันนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่มีเมล็ดหรือว่าเมล็ด ไม่เกิดเนาะ ก็มาใช้เมล็ดของที่นี่ได้นะคะ พิกัดอยู่ที่ใต้ท้ายคลิปนะคะ โอเค เมื่อกี้ที่เราทำไปก็คือ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะคะ ก็คือแค่หว่านเมล็ดเนาะ แล้วก็กลบดินบางๆ ปิดฟางนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเนาะ เนี่ยค่ะ สามสี่ วันมันก็จะเริ่มโผล่ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ พี่ๆ นี่ อันนี้ก็ประมาณ สี่สิบ วันนะคะ สี่สิบ วัน เข่งใหญ่นี้ก็ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันประมาณ สามสิบ กว่าวัน เออ อันนี้เข่งใหญ่สุดนะคะ อายุเกินแล้วก็ประมาณ ห้าสิบ จะหกสิบ วันแล้วอะค่ะ อืม บอกเลยว่ามันปลูกง่ายมากๆ